พวกฝรั่งเยอะ
อา เจ๊แจง
แต่ฝรั่งก็แปลกนะมาชุมพรเนี่ย จะเหมือนกับว่า คนละเกรดกับที่หัวหิน
ครับ
จะกินของราคาถูกๆที่หัวหินนี่เห็นขายทะเลพวกซีฟงซีฟู้ดก็ขายแพงนะ
<chuckles> ครับ ๆ
ก็เขาก็คนนั่งกินเยอะนะ
นี่แบบนี้ดีกว่า แต่ขึ้นชื่อนะผัดไทยของประเทศไทยเนี่ย ฝรั่งรู้จัก
<laughs>
เจ๊แจงผัดไทยหอยทอดชุมพรนะครับ ถนนกรมหลวงเลยครับ ใครอยากกินมาแถว ๆ ห้างโอเชียนนะ โอเชียนชุมพร จะเจอร้านนี้
ที่พี่ทำไมมาทำคนเดียวเหรอ
<chuckles> ครับ
คือแบบ แบบนี้เขาก็ทำแบบนี้กันเยอะนะ
นี่ น่ากินมาก ๆ แต่คุณชุมพรเขาไม่ชอบกินกับหัวปลีเหรอ หรือว่ามี
อะไรนะ
หัวปลี หัวปลี
อ๋อหัวปีอ่ะคือแบบมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ลูกค้านานๆมีทีหนึ่งก็คือว่า
อา หายากใช่ไหม?
พอทำวันหนึ่งหายไปห้าวันก็ไม่รู้จะทำทำไม
<chuckles>
เออถ้ามีทุกวัน
แต่ว่าผมว่ามันเข้ากันดีนะ หัวปลีนะ
ใช่
เข้ากับ เข้ากันดีมากกับผัดไทยนะ
ใช่ผัดไทยโบราณจะมีหัว
เออ หัวปลีเนี่ยมัน ส มันขาดไม่ได้เลยอะ แต่ทางชุมพรหลาย ๆ ร้านผมไม่เห็นเขาเอามา มาขายนะ หรือว่าอาจจะเคยเอามาบ้างอะเนาะ
เอามาเมื่อก่อนอะถ้ามีคนมาส่งไงนี่ไม่มีคนมาส่งแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนเอามา ครับ
เอามาทีก็หายไปขี้เกียจจะเอาแล้ว
ครับ
ผัดไทยหอยทอดปลาเผาไหมคะ เก้าร้อยห้าสิบ
ผัดไทยหอยทอดปลาเผา
นี่มา มาตอนช่วงจังหวะลูกค้าไม่มีไม่งั้นไม่ได้คุยเลยจ้ะ
อา ครับ ดีแล้วนะ จะได้คุยกัน <laughs>
ไม่ได้คุยเลยจ้ะ
นี่ จังหวะนี้แหละดีที่สุดแล้ว <chuckles>
ถ้าลูกค้าเยอะไหมคะเหมือนกับหญิงแหละไม่ไม่คุยด้วยแล้วเพราะว่าสมองกำลังคิดอยู่ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่กันนะ
แม่ค้าเหมือนหยิ่งเลยใช่ไหม? <laughs> อา ทำไปด้วยใช้สมองด้วย
ใช่
นั่นไม่ใช่น้อยนะ ห้าสิบ บาทนั้นได้เยอะมาก แกให้รวมหมดเลย
อันนี้ธรรมดาสี่สิบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่นี่ขนาด สี่สิบ ธรรมดานะ
สี่สิบบาทค่ะ ผัดไทยหอยทอดปลาเผาจ้า
เขาจะให้ผักด้วย ให้ถั่วงอก ให้ถั่วงอก ให้
เอาของพี่คนนั้นสองห่อ
อะไรนี่เขาเรียกกุ้ยช่ายเปล่า
ขอกระดาษห่อผัดไทยหน่อยสิ
เออ นี่ครับ
แปดสิบจ้า
แปดสิบ บาท
หอยทอดผัดไทยปลาเผาไหมคะนั่งก่อนได้นะคะ ทะเลดองอะไรก็มีนะจ๊ะปลาสด นี่ทำร้านไหนมั่งแล้วเนี่ย
ก็เดิน
ไปถ่ายร้านไหน
เดินเรื่อยๆครับ <laughs> ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
ขายอาหารนะ สตรีทฟู้ดอาหารไทยแลนด์
ช่องอะไรนะ
เอ่อ
ไป
ช่อง SunitJo Travel YouTube แล้วก็ Street Food Bangkok Thailand ในเพจนะครับ
อ๋อสตรีทฟู้ดที่นี่ก็ไปออกมาแล้วแต่ว่า
เคยไปออกรายการใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ก็สตรีทฟู้ดเขาให้นู่นให้นี่หลายอย่าง
ครับ
เห็นหายไปเลยสตรีทฟู้ดนานแล้วตั้งแต่โควิดแล้วมั้ง
ครับ
เขาไม่มากันเขาก็โออยู่นะ ให้รถเข็นมั่งกระทงกระถังน้ำนู่นนี่นั่นก็ให้หลายอย่าง ถังน้ำแข็งอ่ะ ให้เยอะเหมือนกันแหละ เที่ยวอะไรคะปลาเผาเหรอกินแล้วกลับไป เอาขายปลาให้เขาหน่อยนะ ต้องมาถ่ายถึงช่วงลูกค้าเยอะๆมันถึงจะดู
ครับ
อะไร <laughs> จ้า นี่แถวหัวหินก็ไปเลย แถวหัวหินช่วงห้างค้าขาย ค้าขายได้เลยนะหัวหิน
ครับ อ่าเขาสแกนให้ดู
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
หมูแดงนี่ถ้าติดมันด้วยดีนะ มันจะออกมามันๆหน่อย
จ้ะ
ถ้าเนื้อล้วนๆนี่มัน บางทีบางคนก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง
ใช่
แต่ถ้าติดมันหน่อยนึงโอ้โหอร่อย
ไก่ทอดผัดไทยปลาเผาไหมจ๊ะ ร้านเดียวกันจ้าพี่เอ้ยน้องจะเอาอะไรเอ่ย ปูดอง ปูดองชุดหนึ่งแล้วก็สาหร่ายก็มีนะคะสาหร่ายก็มีนะคะ ปูดองชุดหนึ่งเอาให้น้องเขาหน่อย
เออเจ๊เขาเรียกลูกค้าเก่งมาก
อย่างเดียวเหรอคะ
อ๋อเขาจะเขาจะปรุงไอ้ไอ้มีเครื่องปรุงไว้ข้าง
ข้างๆแต่จริงๆแล้วอ่ะผัดไทยไม่ต้องไปปรุงอะไรเยอะละค่ะมีพริกมีถั่วมีน้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวหน่อยก็โอเคแล้ว
ๆอ่า อ่าผม
บางคนปรุงเผลอไปหมด
ปรุง เลอะใช่ไหม <laughs>
คือแบบ อ่าบางคนอะคือเหมือนกับเขาปรุงไม่เป็นอะก็ทำให้แบบ
ครับ
รสชาติมันเปลี่ยนไปอะ
ครับ
เอาเลยค่ะ
จริงๆมันมีน้ำน้ำซอสน้ำยำของมันอยู่แล้วเนาะเนี่ยในนี้ก็มีน้ำ
ค่ะ ไม่มันคืออันนี้นะบอกให้ว่ามันหวาน
น้ำ ครับ
แล้วก็
หวาน
ออกเค็มหน่อยนึงแล้วก็เปรี้ยว
หวานเค็มเปรี้ยว
ก็โอเคแล้ว
อ่า
รสชาติคือผัดไทยอะ
ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกไปนะพริกป่น
ใช่ บางคน
บีบมะนาวหน่อยนึง
เยอะแยะไปหมด
ครับ
ใส่จน รสชาติมันเปลี่ยนไป
โอ้ <laughs> ใส่ปรุงจนเสียรสชาติเจ๊บอก
มั่วๆใช่
นี่ใครอยากกินรสชาติของเจ๊แจงมาได้นะชุมพรนะครับ มาช่วงเย็นๆนะ ห้าโมงอะไรเงี้ยแดดร่มลมตกก็มาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ SunitJo Travel Channel YouTube นะครับ แล้วก็ Street Food Bangkok Thailand นะครับรีวิวร้านดัง
ผัดไทยหอย ทอดปลาเผาค่ะน้องนั่งก่อนได้นะจ๊ะ
แนะนำร้านอร่อยนะครับ
หาได้ลูกชิ้นทอดอะไรก็มีจ้ะ
ทั่วประเทศนะครับและต่างประเทศด้วยนะครับ อันนั้นคือปลากรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาปลาทอดนะที่เจ๊เขา กำลังโรยแจกๆอยู่นี่คือปลาทอดเนี่ยเนื้อปลา
รับอะไรดีคะนั่งก่อนได้นะคะสั่งได้เลยจ้าหอยทอดผัดไทยปลาเผา หมาล่าลูกชิ้นทอดอะไรก็มีนะคะ
ได้เยอะมากนะห้าสิบ
ถ้าไม่มีกุ้งสี่สิบบาทตลอดค่ะ
ครับถ้าไม่มีกุ้งคือสี่สิบตลอด
เป็นหมูหมักหมูอะไรก็
นี่ครับลูกค้าก็มา รัวๆนะครับ
ต้องน่ารัก
คนที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ